อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ inumanga.com อาเรียเฮดลอน ไม่นะ <laughs> เฮียคามิล่าเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอะไม่ จะพาฉันไปไหน อย่านะ อย่านะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ดูนั่นสิ หน้าตาของเดี๋ยวนะขนูราเนียเหรอ อะไรนะ เนื้อตัวกลายเป็นเม็ดทรายคุณพระ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย คามิล่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา ขออย่างชั่วนะครับ ที่คุณปลอดภัยเนี่ย จะว่าไปสองคนนี้ก็เก่งแฮะ ที่ดูออกว่าเป็นตัวปลอมนะ เราดูออกได้ยังไงกันนะ ช่างเรื่องนั้นไปก่อนเถอะ แต่ปัญหาที่เหลือตอนนี้ก็คือ ฉันควรจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดีล่ะ การพบกันของดยุคซอฟเฟลกับอดีตดัชเชสแอนนา ก็คือการจงใจเข้าหาตามคำสั่งขององค์กร ด้วยแผนการที่ตั้งใจจะสร้างบุคลากรคนสำคัญขององค์กรจากสายเลือดของตระกูลดยุคซอฟเฟล แต่เนื่องจากลูกชายคนโตที่เป็นผู้สืบทอดสายเลือดของตระกูล ได้รับมอบให้เป็นผู้พิทักษ์สัตว์เทพเป้าหมายแรกเริ่มขององค์กรจึงเป็นลูกคนแรกแทน ทว่าอันนาที่ตั้งท้องราเนียก็กลับหนีไปจากตระกูลอย่างลับๆ เพราะเกิดรักท่านดยุคซอฟเฟลรวมถึงลูกของเธอขึ้นมาจริงๆ และทนเห็นลูกของตัวเองถูกองค์กรหลอกใช้ไม่ได้ สุดท้าย แม่และลูกที่รอนแรมไปทั่ว เพื่อหลบหลีกสายตาขององค์กรที่กระจายอยู่ทั่วทุกที่ ก็ถูกองค์กรจับตัวไปเมื่อ3 ปีก่อน
ท่านแม่น่ะ ถูกฆ่าตายไปในตอนนั้น ส่วนฉันก็ อย่างที่คุณเห็นหลังจากถูกขโมยร่างไป ฉันก็จำอะไรไม่ได้เลยสักนิดค่ะ
นี่มันน่าขนลุกอยู่นะ ตั้งแต่ดัชเชสคนก่อนเลยอย่างนั้นหรอ แสดงว่าในช่วงเวลาที่ยาวนานนั้น เธอใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆมาตลอดเลยสินะ แล้วเธอไม่รู้ธาตุแท้หรือแผนการที่เป็นรูปธรรมขององค์กรนั้นเลยเหรอ
ค่ะ พอดีท่านแม่ไม่ยอมเปิดปากพูดจนถึงที่สุดเลยนะคะ เพราะคิดว่าถ้ารู้สึกเกินไป เราจะไม่เป็นผลดีนะคะ
อ๋อ งั้นสินะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ท่านพ่อฟังเอง เราอย่าพูดเรื่องความสัมพันธ์ของอดีตดัชเชสกับองค์กรเลยจะดีกว่า เพราะมันน่าจะสร้างบาดแผลที่ใหญ่กว่าเดิมนะ
ท่านพ่อ
จะว่าไปเธอได้กลับมาบ้านทั้งที งั้นก็ควรจะได้คุยกับท่านพ่อบ้างไม่ใช่หรอ ราเนีย เอาแบบนี้จะดีไหม
เฮ้ย ฉันส่งทหารไปยังที่ที่คามิล่าถูกขัง แต่บ้านหลังนั้นกลับถูกเผาวอดจนกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว บ้านที่ได้รับการยืนยันว่าราเนียเคยอาศัยอยู่ที่นั่นนะ และเรื่องราวของอันนากับราเนียที่เธอได้ฟังระหว่างที่ถูกขัง นั่นไม่ใช่สาเหตุที่ฉันไม่ยอมเปิดใจให้เด็กคนนั้นอย่างจริงจัง เพราะเธอก็คือตัวปลอม ถึงจะตะขิดตะขวงใจทุกครั้งที่เด็กคนนั้นเรียกฉันว่าพ่อ แต่รูปลักษณ์นั้น ใบหน้านั้นก็คงเป็นสภาพของลูกสาวฉันจริงๆสินะ ยิ่งคิดถึงราเนียและอันนาผู้จากไป ฉันก็ยิ่งเจ็บปวด ใครมันจะบังอาจฆ่าคุณกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมอันนาถึงทิ้งฉัน แถมพาลูกไปด้วยอีก
ท่านพ่อ
คามิล่า ป่านนี้แล้วเธอมาทำอะไรนะ
พอดีหนูได้ยินว่าท่านพ่ออยู่ที่นี่นะคะ
ไม่สบายตรงไหนงั้นหรอ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่มีไข้นะ
หนูขอโทษค่ะ หนูแค่ ถึงจะพูดว่าไม่เป็นอะไร แต่เธอคงทุกข์ใจไม่น้อยเลย เธอจะหวาดกลัวแค่ไหนกันนะ ที่ถูกลักพาตัวไปนะ คือว่า ท่านพ่อ
ว่าไง
หนูขอ กอดท่านพ่อสักครั้งได้ไหมคะ
ลูกสาวจะกอดพ่อทั้งที ทำไมต้องขอด้วยล่ะ
ท่านพ่อค่ะ ท่านพ่อ ตอนนี้หนูไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ
เธอควรไปพักต่ออีกหน่อยนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปส่งที่ห้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ขืนทำแบบนั้นหนูคงจะโลภขึ้นมาจริงๆ ท่านแม่น่ะ รักท่านพ่อมากจริงๆนะคะ รักมาก รักมากจริงๆ
ทำไมจู่ๆถึงได้พูดอะไรแบบนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คราวนี้หนูคงต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องให้ฉันไปส่งจริงๆหรอ
ค่ะ หนูไม่เป็นไร
งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
<laughs> ค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ท่านพ่อ
อะไรกันนะ ความรู้สึกแปลกๆนี่มัน
ขอบคุณนะคะ คามิล่า ที่ช่วยให้ฉันได้บอกลาท่านพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ความรู้สึกเย็นเยือกที่หลงเหลืออยู่ หลังจากการสิงสู่ จะกี่ครั้งก็ยังไม่ชินสักที เธอน่าจะไปเดินเล่นกับท่านพ่อสักหน่อยนะ <laughs> ขืนอยู่ต่อ ฉันกลัวว่าฉันจะไม่อยากไปนะคะ แล้วก็ คามิล่าน่ะ
เราน่าจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้แท้ๆ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ คามิล่า แล้วก็ ฝากท่านพ่อด้วยนะคะ
ฉันไม่กล้าเอ็ดเธอเหมือนกับที่เคยทำว่าอยากฝากฝังอะไรแบบนั้น โชคดีนะ รานี เพราะอยากให้เธอจากไปด้วยความสบายใจ สักนิดก็ยังดี จักรวรรดิตกอยู่ในความโกลาหลวุ่นวายอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์เลดี้ตัวปลอม รู้เรื่องหรือยังคะ เรื่องเลดี้ลาเนียเหรอคะ เขาว่าเป็นตัวปลอมยังไงล่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ แต่ได้ยินว่ายังลักพาตัวเลดี้คามิล่าไปฆ่าด้วยนี่ คุณพระ เห็นว่าร่างของเลดี้ตัวปลอมสลายหายไปตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ อี ขนลุกนะคะ ไม่ใช่ตระกูลอื่นไกล แต่ฝูงคนชั่วก็กลับกล้ำกลายเข้าไปในตระกูลซอฟเฟลเนี่ยนะ น่ากลัวจริงๆเลยนะคะ ถึงจะอยู่ในสถานการณ์ที่โกลาหลแบบนี้ แต่คามิล่าก็เป็นตัวกลางของเหตุการณ์ที่ว่า พี่สาวแม่มด ได้ยินว่าพี่สาวแม่มดไปกำจัดเลดี้ตัวปลอมมาอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอคะ <laughs> แม่มดปลอมตัวเป็นเลดี้จริงๆงั้นเหรอ น่ากลัวจัง นี่ฉันถูกวางให้เป็นแม่มดที่ฆ่าแม่มดตนอื่นอย่างนั้นเหรอ เอ้ยก็ได้ก็ได้ แม่มดกำจัดแม่มดไปแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ว่าแต่ครูใหญ่อยู่ที่ไหนกันล่ะ เดี๋ยวผมไปเรียกครูใหญ่มาเองครับ ฉันไปด้วย เฮ้ยจะปรับตัวให้เข้ากับเด็กๆพวกนี้ มันเหนื่อยจริงๆเลย นี่พี่ครับ ฮะ พี่คามิล่าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ผมเป็นห่วงพี่นะครับ เอ๊ะ ชื่อลีโอใช่ไหมนะ หลังจากที่ให้ลูกอมไปคราวก่อนก็ตามฉันแจเลย นี่มันป้อนเหยื่อไปแทนลูกอมหรือเปล่าเนี่ย ช่วยไม่ได้ฮะ อ่ะเอานี่สิ ฉันให้ อย่าร้องนะ ทั้งที่ฉันไม่ชอบเด็กๆเอาซะเลย แต่เจ้าเด็กนี้ก็กลับดูน่ารักยังไงชอบกล ยังกับ มาร์ชเมลโล่ชิ้นโตเลย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ข้อยังชั่วนะครับ ที่ดูเหมือนว่าพวกเด็กๆจะชอบกันนะ เฮ้อ เธอ ทำอะไรนะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มกำลังตามหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่นะ ว่าไงนะ <laughs> ถึงจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างราเนียตัวปลอมขึ้นมา แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจมากนะ เพราะตระกูลดยุคซอฟเฟลกำลังพยายามตามหากันอยู่ แต่ว่าสิ่งเดียวที่กำลังกวนใจฉันก็คือ เรื่องเกี่ยวกับเดนิสนะ ในวันที่กลับมาหลังจากถูกลักพาตัวไป ฉันสั่งให้โดแมนไปสืบตามสถานสงเคราะห์ใหญ่ๆ 2-3 ที่ในละแวกนั้นเลยล่ะ โดยเริ่มจากสถานสงเคราะห์สกาย เผื่อว่าจะมีเด็กที่ขาดการติดต่อไป หลังจากออกจากสถานสงเคราะห์ไปเหมือนกับเดนิส หรือมีเด็กคนไหนที่ถูกกลุ่มคนเหล่านี้ ซึ่งไม่มีตัวตนอยู่จริงรับไปดูแลอีก แต่หลายวันผ่านไปก็ยังไม่มีข่าวคราวอะไรเป็นพิเศษจากสายสืบเลย หวังว่ามันจะเป็นแค่ความกังวลของฉันเองนะ นุ่มนิ่ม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  <laughs> ฉันต้องขอให้ครูใหญ่เฮเมนเข้มงวดกับขั้นตอนของการรับเลี้ยงกว่านี้หน่อยแล้วล่ะ <laughs> ฮะ ทำไมเธอถึงเอาแต่กวนใจเด็กแบบนี้ล่ะ ฮะ กวนใจเหรอ ฉันนี่นะ นายเข้าใจความหมายของคำนั้นผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไปกวนใจตอนไหน นี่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  นี่ฉันกวนใจหรือเปล่านะ แต่ผมชอบพี่สาวที่พี่สาวลูบหัวนะครับ <laughs> เห็นไหม เขาชอบนี่นะ ปล่อยลีโอลงทีเถอะ <coughs> เออ ไม่มีอะไรนะ พอดีฉันขำใครบางคนที่ข่าวนี้ลามมาถึงแม้กระทั่งเด็กแล้วนะ หุบปากเลย แต่ที่สำคัญเธอมาก็ดีแล้วล่ะ ไลลา เธออยากจะทำธุรกิจสักอย่างกับฉันไหม
ค่ะ ยินดีต้อนรับ <laughs> คามิล่า เชิญเลยค่ะ
งานพอไหวใช่ไหม
<laughs> ค่ะ คาเฟ่สวยมากๆเลยล่ะค่ะคามิล่า ฉันเพิ่งเคยเห็นร้านที่ตกแต่งแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย
แหง่อยู่แล้ว ก็ฉันอุตส่าห์ทุ่มเทไปตั้งเท่าไหร่ ร้านขนมหวานแห่งนี้ก็คือร้านค้าแห่งที่สองของฉัน ที่ได้เป็นเจ้าของต่อจากสมาคมการค้าโกดน่ะ ร้านนี้ฉันน่ะเลือกใช้การตกแต่งที่ทันสมัยที่พบเห็นได้ยาก ชั้นกระจกแสดงสินค้าก็สามารถเลือกสรรขนมหวานได้ และรูปแบบการสั่งด้วยตัวเองที่เคาน์เตอร์ แทนที่พนักงานจะไปรับออเดอร์ให้ ไปจนถึงเมนูใหม่ๆที่ฉันกำลังให้ไลลารวมกันคิดค้นขึ้นมาด้วย ไลลา เธอนี่มันอัจฉริยะชัดๆเลย
<laughs> จริงเหรอคะ
ฉันก็แค่อธิบายรสชาติและเนื้อสัมผัสของขนมที่โลกโน้นที่นิยมกินกันกับวัตถุให้เธอฟัง แต่ไลลาก็เป็นคนทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ ถึงจะรู้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการ แต่เธอก็แค่คิดค้นเมนู แล้วก็แวะเวียนมาดูร้านหลังเลิกเรียนก็พอแล้วล่ะ ส่วนงานทั้งหมด ฉันจะมอบหมายให้หมอนั่นที่กำลังอู้งานอยู่ตรงโน้นจัดการไปซะ
<laughs> คุณหนู
แล้วลูกค้าล่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
คงเพราะไม่คุ้นเคยกับการตกแต่งร้าน แล้วก็รูปแบบของการสั่ง รวมไปถึงเมนูด้วย ก็เลยไม่มีใครเข้ามาสั่งในร้านทันทีนั่นแหละนะ ผู้จัดการทำหน้าดีๆหน่อยสิ เดี๋ยวลูกค้าที่เคยมาก็หนีไปด้วยหรอก
แต่ขนมร้านเราอร่อยจริงๆนะคะ
ก็อร่อยนะสิ
ขืนเป็นแบบนี้เราเจ๊งขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
อย่าห่วงเลย ไม่เจ๊งหรอก ฉันใช้มาตรการไปบ้างแล้วล่ะ
มาตรการหรอคะ
น่าจะมากันพอดีเลยฮะ ตัวล่อนะ อุ๊ย สงสัยจะมีคาเฟ่เปิดใหม่นะ แปลกจัง ถึงจะรู้สึกไม่คุ้นเคย แต่ก็ดูเหมือนลูกค้าจะเยอะพอตัวเลยนะคะ เอ๊ะ นั่น <laughs>
You love I love you เลดี้พวกเราก็ลองเข้าไปกันดูหน่อยจะดีไหม
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ เลดี้
ยินดีต้อนรับค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขนมหวานที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ บิงซูนะคะ พอหน้าร้อนก็ต้องบิงซูนี่แหละ บิงซูหรอ ฉันใส่น้ำเชื่อมกับนมข้นลงไปให้น้อยที่สุดแล้วล่ะค่ะ ลองทานดูสิคะ นี่เธอกำลังจะบอกให้ฉันกินเจ้านี่เนี่ยนะ ก็ใช่ไง นี่จะให้กินของหวานพันนี้เนี่ยนะ <laughs> กินเข้าไปซะ แต่ถ้าไม่อยากกิน อย่างน้อยก็แสร้งทำเป็นกินให้หน่อยเถอะ ใบหน้าดุจนางฟ้า แต่คำพูดจาตรงกันข้าม นายอยากเห็นร้านของคนอื่นเจ๊งขนาดนั้นเลยหรือไง <laughs> ว่าแต่ทำไมจู่ๆถึงเปิดคาเฟ่ขึ้นมาล่ะครับ แค่สมาคมการค้าโกดน่ะก็น่าจะเพียงพอแล้วนี่นะ เพราะหลังจากช้อปปิ้งเสร็จก็ต้องกินขนมหวานยังไงล่ะคะ เหตุผลที่ฉันเปิดคาเฟ่ขึ้นมานั้นแสนเรียบง่าย เพราะฉันคิดว่าคาเฟ่ก็คือที่ที่ผู้คนชอบไป หลังจากช้อปปิ้งกันยังไงล่ะคะ พอได้ช้อปปิ้งกันแล้ว ไม่ว่าใครก็ย่อมหมดแรงกันทั้งนั้นน่ะแล้วก็จะต้องตามหาสถานที่ที่จะได้นั่งพักและมีขนมหวานๆด้วยนะคะ เพราะงั้นฉันก็เลยเปิดคาเฟ่ตรงสมาคมการค้าโกดเพื่อให้ผู้คนได้แวะมาที่คาเฟ่หลังจากช้อปปิ้งโดยอัตโนมัติ
<laughs> ใครเขากินของแบบนี้หลังจากช้อปปิ้งกัน ฉันไม่กินเด็ดขาด
เพราะนายเคยช้อปปิ้งหรือไง ถ้าคิดตามเกณฑ์ของนาย พวกร้านค้าก็คงเจ๊งกันหมดพอดี เพราะงั้นก็ทานขนมหวานให้อร่อยนะคะ ท่านตัวล่อทั้งหลาย
<laughs> ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลย น้ำแข็งสินะ นุ่มลิ้นแล้วก็สดชื่นดีนะครับ
เมื่อกี้เห็นไหมคะค่ะ
นี่แหละปฏิกิริยาแบบนี้ล่ะที่ฉันต้องการน่ะดูเหมือนว่าฉันจะหาตัวล่อได้ดีตัวหนึ่งเลยฮะ หน้าตาภายนอกมันก็ดูดีมากขนาดนี้ก็ต้องลองตักกินสักหน่อยสิ ถึงอีกคนจะน่าผิดหวังก็เถอะ ทำหน้าอมทุกข์แบบนั้นตอนกินขนมหวานอร่อยๆไม่ใช่เรื่องหรือไง เดี๋ยวลูกค้าเห็นหน้านายก็ยกเลิกออเดอร์กันพอดีหรอก นายน่ะต้องยิ้มให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยสิ ว่าไงนะ นี่ นี่ล่ะความสง่างามของเจ้าแม่โฆษณาแหละ
ว้าว
นั่นมันอะไรนะ
ฉันจะกินอันนั้นด้วยนะขออันนั้นให้ฉันด้วยค่ะ เรากินอันนั้นด้วยดีไหม
เห็นหรือยังล่ะฉันให้นายทำแบบนี้นะแบบนี้ไง <laughs> คิดว่าโฆษณาของฉันเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทแค่ 2-3 ที่หรือไง ช้อนที่คามิล่าใช้ วางช้อนนั้นลงที่เดิมซะ นายคงไม่คิดที่จะเอาช้อนที่คนอื่นใช้แล้วกลับมาใช้อย่างนั้นหรอกใช่ไหม ครับโต๊ะนี้ขอช้อนคันใหม่อีกคันได้ไหมครับ ไอ้ทำอะไรของนายนะอยากตายหรือไง เผื่อว่านายจะเผลออีกนะงั้นฉันจะเก็บช้อนนี้เอาไว้เองนะ ก็บอกว่าไม่ได้จะใช้ไง คริสน่ะช่วยดูแลงานของสมาคมให้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ส่วนการเปิดคาเฟ่วันแรกก็จบลงไปได้อย่างราบรื่นเลยคลายกังวลไปได้บ้าง และอีกไม่นานเหมืองแร่ที่ฉันซื้อไว้ก็คงจะติดต่อมาเพราะเจอเพชรสีน้ำเงินแล้วด้วย เอ๊ะ คนคนนั้นก็คือ ใช่เบลักไหมนะคราวก่อนนะฉันก็เจอเขาที่การแข่งขันล่าสัตว์ด้วยนี่
เลดี้คามิล่ามาแล้วหรอครับ
นายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
ผมรอเลดี้อยู่นะครับ
ฉันเหรอทำไมล่ะ
คือว่า แต่จะตอบแทนที่คุณช่วยผมไว้คราวก่อนนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ตอนนั้นคุณช่วยผมเอาไว้ ถึงจะได้รับช่อดอกไม้อยู่บ่อยๆ ทั้งในพิธีมอบรางวัล สถานที่จัดอีเวนต์ หรือว่าจากแฟนๆ แต่ฉันเพิ่งเคยได้รับช่อดอกไม้ที่เผยความรู้สึกดีๆในเชิงชู้สาวแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย พอดี ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเลดี้มากๆเลยนะครับ <laughs> นี่มันเป็นครั้งแรกเลยไม่ใช่หรอ แต่ก็ ไม่เลวเลยฮะ ฮะ บ้านเราก็มีสวนกุหลาบอยู่แล้วนี่ ท่านพี่ ท่านพี่ของเลดี้คามิล่าเหรอครับสวัสดีครับ ตอบแทนงั้นเหรอ ที่ไหนเขาตอบแทนด้วยช่อดอกไม้แค่ช่อเดียวก็ล่ะ ไม่ใช่นะครับ ผมตั้งใจจะให้ดอกไม้แล้วก็เลี้ยงข้าวนะครับ ข้าวเหรอ ไม่รู้หรือไงว่าหัวหน้าเชฟของบ้านเรา ก็คือเชฟที่ดีที่สุดในจักรวรรดิแล้วนะหรือว่ามีคนทำอาหารเก่งกว่าหัวหน้าเชฟของตระกูลซอฟเฟลอยู่อีกล่ะ ไม่นะ คือว่า แล้วที่จะว่าจะพาไปที่นั่น มันที่ไหนล่ะ มั่นใจเต็มร้อยแล้วเหรอ ครับเปล่าๆนะคะ งั้นไว้ค่อยมาใหม่ ตอนที่นายมั่นใจเต็มร้อยก็แล้วกัน ครับ หมายความว่าให้ใส่หัวไปไง ครับ อะไรเนี่ยทำแค่นี้ก็ไปจริงๆแล้วนะเนี่ย หมอเนี่ยมันเชื่อไม่ได้เลย เหมือนเขาจะออกไปจากฉากแบบนี้ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรทุกรอบเลยฮะ ท่านพี่ นี่กำลังทำบ้าอะไรอยู่เหรอเนี่ย ไล่แมลงไง ว่าไงนะ เอามา ว่าแต่จะเอายังไงกับดอกไม้นี่ดีล่ะ ทิ้งไปเหรอ จะทิ้งทำไมล่ะ เสียดายของ ทิ้งไป ท่านพี่ พวกท่านพี่นี่เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ทำไมต้องโมโหใส่ดอกไม้ที่ไม่มีความผิดด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ